สวัสดีครับ ช่วงนี้เป็นช่วงบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ช่วงนี้ผมก็จะมาแนะนำ ทีวีราคาประหยัด ครับนี่ก็จะเป็นแบรนด์ไทยเหมือนเดิม ก็จะเป็นของ Aconatic ขนาด สี่สิบสาม นิ้ว จะเป็นรุ่น smart ธรรมดานะครับเป็นรุ่น standard ก็คือเป็น Smart ที วีจุดตัวเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะครับ สี่สิบสาม เอช เอส สี่หนึ่งศูนย์ เอ เอ็น ของ Aconatic ความคมชัดตัวนี้จะเป็น Full เอช ดี นะครับ ตัวหน้าตาแพลตฟอร์มก็จะประมาณนี้ จะไม่ได้เน้นอะไรมาก เพราะว่าเป็นตัว smart เริ่มต้น ครับ ตัวนี้จะเน้นแค่บ้านแดง กับตัวทาง Netflix ช่วงบอลยูโรตอนนี้ นะครับ เเขาจะดูได้ ส่วนใหญ่ที่กสทช ออกมาให้ดูได้ก็คือเป็นภาคพื้น ส่วนทีวีรุ่นนี้ถ้าจะดูต้องดูผ่าน Open Browse นะครับ เข้าไปที่ แอปตัวนี้เลยแอป G นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ตัว เบอร์ไวเว็บนะครับ เปลี่ยนภาษาแล้วเข้าไปที่เบอร์ไวเว็บ จะเป็น พี พี T พี พี ที วี เอช ดี นะครับ สามสิบหก ดอท คอม นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ก็เข้าไปดูตัวนี้จะสามารถดูบอลยูโรได้ นะครับครบทุกนัด นะครับ ตอนนี้นะตอนนี้ก็จะเป็นรายการปกติ นะครับ ส่วนถ้าบ้านใครเป็นจานดาวเทียมถ้าเป็นจานทึบ จานแดงจานส้มต่างๆสามารถดูได้แต่ถ้าเป็นตะแกรง จานดำ ที่เป็นตะแกรงใหญ่ไม่สามารถดูได้ ส่วนใครที่ใช้ True นะครับถ้าเป็นกล่อง True จ่ายรายเดือนก็สามารถดูได้ครับ แต่ถ้าเป็นกล่อง True ไอ ดี นะครับไม่สามารถดูได้กล่อง เอ เอส Pay ดูได้ถ้าเป็นชำระรายเดือนนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ชำระรายเดือนเป็นกล่องฟรีกล่องแถมเนี่ย ดูไม่ได้ นะครับ